สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายจะพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ เมนูเบสิกเลยค่ะพี่น้อง ก็คือผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ โดนเติบยายบ่ได้เฮ็ดเมนูผัดกะเพราให้เบิ่ง เพราะว่ายายคิดว่ามันง่ายนะคะ เพื่อนๆ ก็เฮ็ดเป็นนะคะ แต่วันนี้จะนำเสนอแบบสไตล์ของเยาค่ะ ใส่ตับนำนะคะพี่น้อง ตับหมู ล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ใส่แป้งมันใส่หยังล้างออกนะคะ หมูเราจะนุ่มนะคะ ตับหมูเราจะนุ่มบ่แข็งนะคะพี่น้อง ก็จะมีใบกะเพราแล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะพี่น้อง ผัดอันนี้ก็ให้เบิ่งแบบสไตล์ของเยานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าผู้ใดมีถั่วฝักยาว มีข้าวโพดอ่อนนะคะ สามารถใส่ลงได้ค่ะ แซ่บนะคะ แต่ว่าเยาบ่มีหยังเลย ก็เลยมีแต่หมูกับใบกะเพรานะคะ ซึ่งมันก็บ่แซ่บปานใด เพราะว่าหนึ่งมันมีแต่เนื้อนะคะ ถ้ามีผักแซมเข้าไปนำมันสิแซ่บ สำหรับเยานะคะพี่น้อง เพื่อนๆ อาจจะชอบนะคะ มาค่ะ ทำงานที่เรารักอย่างมีความสุขนะคะพี่น้อง ก็คือกับข้าวนี่แหละค่ะ เว้าไทยนำเนาะค่ะพี่น้อง เว้าไทยนำอีสานนำ อย่าว่ากันเด้อค่ะ บางคนก็สิว่า โอ๊ย เว้า บางคนก็ว่าคือบ่เว้าอีสานเลย หรือว่าไทยเลยนะคะ ก็มันก็จะมีแซมๆ บ้างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่คือเครื่องแกงเฮานำล่ะค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูลงไป เป็นหมูสะโพกธรรมดานี่ล่ะค่ะนะคะ พวกเยาผัดกินเองก็เลยจะบ่ต้องหมักนั่นหมักนี่ให้ยุ่งยากเสียเวลา เพราะว่าฟันดีกันทุกคนนะคะ แต่ว่าหากผัดให้เจ้านายต้องหมักเฮ็ดให้นุ่มเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเฒ่าฟันบ่ค่อยดีค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใส่ตับหมูลงไป ปกติยาสิลวกตับก่อนเด้อพี่น้องนะคะ แต่มื้อนี้ฟ้าว ฟ้าวผู้สิกินข้าวก็มีนะคะพี่น้อง นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ เพื่อนๆ สามารถปรับเอาเลยค่ะ มักน้ำมันหลายๆ นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าบ่ย้านอ้วน แต่ว่ากับข้าวน้ำมันหลายก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะเฮ็ดให้พวกหมูพวกไก่เฮานุ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำมันน้อยมันก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเยารวนหมูให้สุกค่อยสิเติมน้ำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ การที่เฮาบ่มีเนื้อสัตว์ บ่มีผักเลยค่ะ มันก็มีแต่เนื้อล้วนๆ จั่งซี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ มันก็แบบแค่เบิ่งก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง จากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไป อันนี้บ่ได้ตั้งใจสิเติมน้ำต้มสุกเด้อพี่น้อง แต่เผอิญต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ตับสุกสักนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะ เริ่มปรุงค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย อยู่นี่สิหนักผงปรุงรสกับน้ำตาลทราย เขาเจ้าสิติดหวานนะคะพี่น้องนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นผัดให้สุกค่ะ นะคะ จะบ่ผัดแบบว่าเครื่องๆ กลางๆ ดิบแน่สุกแน่นะคะพี่น้อง เอาสุกเลยค่ะ พวกเย้ากินสิกินจั่งซั้นนะคะ พี่น้องจ๋า คือแซ่บค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บนึงพี่น้อง ขอเวลานอกแป๊บนึง เดี๋ยวเย้าไปหาบักพริกโดดก่อน โอ้ นี่ อยู่นี่ เพราะว่าเป็นคนกินเผ็ดนะคะ เพื่อนๆ บ่กินเผ็ด บัดนี้ อันนี้มันบ่เผ็ด ที่เย้าเฮ็ดนี่ค่ะ นะคะ ตับก็บ่ทันได้สุกนี่ค่ะ บิดบักพริกโดดลงไปนำค่ะ เพื่อนๆ เขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะคะ เย้าสิใส่พริกโดดลงไปก่อน สิกินเปล่าๆ เป็นน้ำปลาพริกก็ได้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่มันบ่หอมคือเฮาผัดนะคะ ผัดสุกๆ นะคะ ใส่บักพริกโดดลงไปนำ อันนี้คือความมักส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้อง พริกขี้หนูในสวนเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ จากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราก็เล็มเอาแทบสิบ่เหลือแล้วค่ะพี่น้อง ยังแต่สิถอนต้นถอนฮากมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นแล้วมันดับเบิดนะคะ มันก็เหลือแต่ใบแมงลักแล้วตอนนี้ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ กำลังฮ้อนๆ คนฮ้อนๆ ตักราดข้าวเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเย้าไปใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดกะเพราหมูชิ้นค่ะ เมนูทำง่ายกินอร่อยค่ะนะคะ มื้อนี้เย้าใส่ตับหมูลงไปนำนะคะ เผอิญมันเหลือนะคะพี่น้อง รสจัดจ้านนะคะพี่น้อง บักพริกตำลงไปนะคะ เย้าชิมแล้วมันบ่เผ็ดนะคะ เย้าก็เพิ่มความเผ็ดด้วยบักพริกโดดค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้ค่ะ ผู้ใดมีผักนะคะ มีถั่วฝักยาวหรือว่าข้าวโพดอ่อนนะคะ พี่น้องสามารถใส่ลงไปได้ค่ะนะคะ เพื่อที่จะมีผักน่ากินมากขึ้นนะคะ ผัดแต่เนื้อกับหมูจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันไม่กินแต่เนื้อนะคะ เห็นแล้วมันอิ่มนะคะ สำหรับเย้านะคะพี่น้องนะคะ ใบกะเพราหอมๆ ปิดท้ายค่ะ มีหลายใส่หลายแฮ่งดีค่ะพี่น้องนะคะ ใบกะเพราใส่หลายได้บ่มีเฟื่อนนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นใบแมงลักใส่กับข้าวหลายๆ เนี่ยมันจะมีรสเฟื่อนนะคะ บ่แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ทีนี้ ยุงก็กัด หมู่ก็ถ่ากินข้าวนะคะ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ผัดกะเพราหมูชิ้นค่ะ หอมๆ ยั่วๆ ด้วยกันเลยจ้า นี่พี่น้องเอ้ยนะคะ ตักราดข้าวนะคะ ผู้ใดมักไข่ดาวโปะเข้าไปค่ะ